สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ tarot หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำพลังงาน Energy นะคะ ประจำธาตุเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ในหัวข้อความเปลี่ยนแปลงคนโสดที่กำลัง เริ่มเข้ามา เร็วๆนี้ นะคะ ไม่ว่าคลิปนี้นะคะมีแรงดึงดูดถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่นะคะ นับไปไม่เกิน 1 เดือนถึง 3 เดือนนะคะ Energy นี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เน้นเป็นพลังงานของตัวคุณเองชาวธาตุไฟนะคะ และถ้าเกิดว่า คนที่มาส่องคลิปชาวธาตุไฟ เช่น ชาวธาตุไฟมีพลังงานที่ติดต่อสื่อสารกับความรักความสัมพันธ์ ราศีหรือลัคนาของแฟนคุณนะคะ คนของคุณ คนในหัวใจคุณ อยู่ชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมคุณสามารถไปชมได้ หรือตัวคุณเป็นคน ราศีชาวธาตุไฟ หรือลัคนาชาวธาตุไฟสามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ เราเน้นราศีและลัคนา Channel ของหมอแจนจะยึดถือเป็นแบบตะวันตกนะคะสำหรับเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาใหม่ รายละเอียดนะคะ จะปักหมุดไว้ใต้ description นะคะ หรือกดคำว่าเพิ่มเติม แล้วก็หรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์ที่หมอแจนปักหมุดไว้ กดเข้าไปอ่านรายละเอียดนะคะ จะมีบอกว่านะคะคุณวันที่เท่าไรถึงวันที่เท่าไร แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ที่ทราบราศีและลัคนาของตัวคุณเอง คุณสามารถชมคลิปนี้ได้ที่เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้หมอแจนจะได้จัดทำแล้วเราเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเริ่มเข้ามานะคะ เราจะเน้นที่ตัวคุณแล้วก็เชื่อมโยงไปที่ความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์ มิตรภาพได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะ เอาละค่ะนะไพ่4ใบนะ ชาวธาตุไฟที่หมอแจนได้ อธิษฐานแล้วเปิดให้พวกคุณเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของหมอแจนวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟที่มียอดวิวสูงที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาทุกธาตุนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่พระพิฆเนศนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าชาวธาตุไฟคุณจะพิถีพิถันในการใช้ชีวิต คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะโดยทำสิ่งที่คุณรักนะคะหรือคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณถูกใจและคุณเลือกได้ถูกต้อง นะ โดยที่เชื่อมโยงกับไพ่ใบที่2นะคะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไพ่ของการตรัสรู้ นะคะ ชาวธาตุไฟบางคนที่เน้นมุ่งสายจิตวิญญาณจักระที่ 7 คุณเปิดนะคะ การตรัสรู้ครั้งนี้หมายถึงว่า คุณได้รู้แจ้งในสถานการณ์โลกใบนี้ในความเป็นจริงนะคุณยอมรับคุณเข้าใจในการมองหรือมุมมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานเพื่อนความสัมพันธ์ ครอบครัว คุณเข้าใจนะคะ การตรัสรู้ครั้งนี้หมายถึงว่าเราเข้าใจและว่าตัวเรานะคะ ตัวตนของเราเองจริงๆเนี่ยเราชอบสิ่งใด เรารักสิ่งใด เราจะทำสิ่งใด คนแบบไหนที่เรารัก คนแบบไหนที่เราต้องการ คุณมีความชัดเจนกับตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็น energy ที่หมอแจนรู้สึกว่าโอ้โคตรดีและโคตรว้าวมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่านะคะไพ่ใบที่ 3 คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกลังเลสับสน หรือเรามีความสามารถทำอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างนะคะ หรือมีคนเข้ามาชอบเราหรือเสียงจากผู้อื่นที่เข้ามาหาเราหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณมุ่งโฟกัสไปสิ่งที่คุณชอบนะคะ คนไหนที่คุณชอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และคุณจะเลือกสิ่งนั้นที่ถูกต้องนะคะ คิด มองโลกนะคะในแง่บวก นะไม่จะเป็นโลกมองโลกในมุมบวกในความเป็นจริงไม่ใช่โลกสวยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันมี energy พลังงานของคุณคนที่จะเป็นเข้ามาเป็นมิตรภาพ เข้ามาช่วยเหลือเราสนับสนุน อาจจะให้ไอเดียอาจจะให้คำตอบหรืออาจจะเข้ามาสนับสนุนและเป็นมิตรภาพและเป็นความรัก คุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกทำสิ่งที่รักนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันนะคะ มองในมุมบวกนะคะ ในมุมของเขา เราเป็นตัวเขาและเราก็คิดซิว่าเอ๊ะสิ่งนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ตัวคุณนะคะมองสิ่งที่ตัวคุณแล้วคิดในมุมบวก เขาบอกว่าความสำเร็จนะจะเริ่มขึ้น การงานการเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ มิตรภาพ มันมีความสำเร็จ success อยู่นะคะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเป็น energy ของ ชาวธาตุไฟนะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ tarot 4ใบนะ อันนี้หมอได้ทำการเปิดไว้แล้ว นะคะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูต่อเลยนะไพ่ tarot เราจะใช้ 5 ใบ เพราะเราจะดูด้วยว่า อิทธิพลที่แฝงเร้นหรือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ หรือสิ่งที่จะดำเนินไป วันนี้เราจะ ใช้ไพ่ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาให้ด้วยนะไพ่เสี่ยงทายที่แบบว่าเป็นเวลานะคะ คุณก็จะได้ทราบเลยว่าเอ๊ะสิ่งนี้จะเกิดเร็วแค่ไหนนะหมอแจน ถึงแม้เราจะกำหนดว่าโอเค1เดือนไม่เกิน3เดือนไม่เกินนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานหรือพื้นดวงหรือพื้นฐานของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เราสุ่มไพ่ Energy เป็นแบบภาพรวมนะคะทุกคน ทีนี้เขาบอกว่าใน Energy พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่จะจัดการควบคุม control อะไรก็ได้ในชีวิตคุณ ด้วยความรักของคุณเองนะคะด้วยเหตุและผลนะคุณจะใคร่ครวญและไต่ตองด้วยสติปัญญานะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณคิด ว่าสิ่งใดที่ฉันต้องการคำพูดของเราในการติดต่อสื่อสารกับผู้คนหรือผู้อื่นนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องรีบใคร่ครวญไต่ตองและใช้เหตุและผลนะคะในอนาคตนะคะในอนาคตยาวๆเนี่ยมันมีความจริงจังมันมีความชัดเจนอยู่ในนั้นแหละนะแต่ต้องรอคอยเพราะความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่คนที่เข้ามาหรือคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ มันมีการว่าการเข้ามาพูดคุยนะคะด้วยเหตุและผลและจริงจังและคุณจะเข้าใจนะคะเป็นไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะเพื่อนๆนะคะอันนี้คุณไป adapt apply กับบริบทชีวิตในความสัมพันธ์ของคุณการงานของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณนะคะให้มันเข้ากับสถานการณ์ของไพ่ ให้มันเชื่อมโยงกันนะคะกับบริบทหรือชีวิตจริงสถานการณ์จริงของคุณกับความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆนึกออกไหม อะไรที่มันรู้สึกว่าชะลอหรือช้านะคะมันจะมีเหตุและผล ได้กับพูดคุยหรือจะเข้าใจให้มองมุมบวกถึงแม้จะช้าแต่มันก็จะได้ความชัดเจนอะไรบางอย่างนะ แสดงว่ามันก็จะไปเชื่อมโยงกับ ไพ่พระพิฆเนศเช่นเราจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรารักความสัมพันธ์คนที่เรารักเราจะเลือกได้ถูกคนน่ะ นะคะบางคนอาจจะแบบว่าชาวธาตุไฟเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอาจจะมีคนเข้ามาชอบหรือคุณอาจจะบอกว่าโอเคความสัมพันธ์เรายังไม่รู้เลยหมอว่าเขาจะเลือกเราไหมทีนี้มันเป็นการหยุดชะลอเพื่อไต่ตรองใช้เหตุและผลและตัดสินใจโอเคคนมาส่องชาวธาตุไฟถ้าคุณมี energy ความสัมพันธ์ที่ เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟคนคนนี้นะคะชะลอชะลอนะคะเพื่อคิดใคร่ครวญไต่ตรองให้คุณน่ะนะคะคิดมุมบวกก่อน นะนึกออกไหมในท้ายที่สุดอ่ะมันจะสำเร็จหรือมันอาจจะสมหวังนะคะนึกออกไหมใช้เหตุและผล นะไต่ตรองใคร่ครวญหมอเชื่อว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์อยู่ด้วยความชาญฉลาดของคุณหรือด้วยคำพูดด้วยการติดต่อสื่อสารที่มันอาจจะแบบพูดตรงพูดจริงเปิดใจคุยกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ขยับไปในอนาคตถึงแม้ว่าโอเคนะสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่มันช้าๆแต่มั่นคงนะ success อะสมหวังประสบความสำเร็จมันเป็นสไตล์นี้นะคะ โอเคนะทีนี้ <coughs> เดี๋ยวหมอแจนจะเปิดไพ่อันนี้นะเดี๋ยวหมอขอเอานี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวหมอแจนจะเปิดไพ่อันนี้นะคะ ไพ่ Oracle นะ Love Oracle นะ ไพ่ที่หมอแจนเสี่ยงทายไว้ที่คุณได้นะคะ ไพ่ใบนี้คือ RIP คือหมายถึงว่าการจบสิ้นสถานการณ์เก่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ New beginning นะ Go นะคะ Change นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่านะคะสิ่งที่จะเปลี่ยน New beginning ก็คือจบสิ้นและสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง นะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น New beginning ก็คือการเริ่มต้นใหม่ความรักความสัมพันธ์ การคุยกันใหม่ อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าสิ่งนี้นะ someone like you คนคนนั้นรักคุณ ชอบคุณ มันจะมีความรักที่โรแมนติกเข้ามานะคะ มันก็จะเชื่อมโยงกับไพ่ Knight of Cup เมื่อกี้เห็นไหมคะ นะคะเขาบอกว่า romance I like you romance is bombing ขออภัยนะ ถ้าหมอแจน accent มันเป็นโรงเรียนวัดอะคุณนึกออกไหม <laughs> นะคะ accent มันอาจจะแบบ คนไทยนี่แหละนะ เราเอาตามนี้เลยเนาะ เขาบอกว่านะเขาบอกว่า คุณต้องการออกเดทไหม คุณชอบสิ่งนี้ไหม เห็นไหมคะ มันก็จะเชื่อมโยงไปกับไพ่ capacity to love สิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะชอบคือเป็นสิ่งใหม่ สิ่งเก่าเราต้องตัดออกไปนะคะ คือการเคลียร์น่ะ เคลียร์ว่าโอเคนะ อดีตเมื่อวานไม่มีแล้ว วันนี้ now ปัจจุบันเราชอบสิ่งไหน เราจะคุยกับใคร ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะคะ ว้าว ชาวธาตุไฟหมอว้าวมาก ๆ เลย engagement ring นะคะ เขาบอกว่าpartnership นะ มันก็จะไป เชื่อมโยงกับไพ่ achievement นะคะ ก็คือ partner หุ้นส่วนเพื่อน ความสัมพันธ์ เนื้อคู่ ความรัก ring เนี่ยนะคะ ring เนี่ยก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละ การมั่นหมาย การแต่งงาน นะ การมั่นหมาย การแต่งงาน เขาบอกว่า completion union นะคะ ใครบางคนก็คือหมายถึงว่าการ union กลับมา หรือการได้เจอใครสักคนที่มันเป็นความรักที่เราถูกใจ เขาเลือกเรา เราเลือกเขา มันมีความรักเริ่มต้นใหม่ที่คิดมุมบวกและเราเข้าใจ มันก็จะสมหวังสำเร็จ success โอเคนะ คุณอาจจะได้ บางคนอาจจะได้แหวนนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ commitment หรือความสัมพันธ์ชัดเจน คุณนึกออกไหมคะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนนะคะ มันอาจจะเป็นต้องเป็นแบบว่าโอเค เขารักเรา เรารักเขา เราเข้าใจ เราเข้าใจแล้วนะคะ แต่ในอนาคตไกลๆ มันเป็น energy ที่บวก บวกมากๆนะ บางคนอาจจะสับสนว่า ความสัมพันธ์นี้กำลังจะจบไปไหม หรือเราควรจบอะไรบางอย่าง เราจะเริ่มต้นกับความรักได้ไหม จะมีคนมาชอบฉันไหมนะคะ energy นี้มันเหมาะสำหรับคนโสดนะ อันนี้หมอลืมบอกไป คนโสดคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเรายังโสดอยู่ คนที่ยังไม่ได้แต่งงาน คนที่เป็นม่าย อันนี้คือโสดนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มเข้ามาเร็วๆนี้นะ หมอลืมบอกไปว่าเป็นคนโสดนะคะ นะคะเอาล่ะนะคะ talking นะคะไพ่ใบนี้นะคะมันหมายถึงว่าจะมีคนส่งข้อความจะมีคนส่ง message เราจะได้แชท นะจะได้แชทคุยกับใครสักคนหนึ่งนะมันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าให้เรานะคะ ให้เราทำนะสิ่งที่เราทำเนี้ยนะสิ่งที่เราทำเรารักไหมเราอยากจะแชทกับเขาไหมเราจะพูดคุยกับผู้คนคนนู้นคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนมิตรภาพหรือความสัมพันธ์อะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นอีเมลแท็กหาส่งข้อความหรืออะไรก็ได้นะคะหรือการพูดคุยเจอหน้าก็ได้เจอตัวก็ได้นะคะคือมันเป็นการพูดคุยอะนะคะ ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์นะว้าวว้าวมากๆเลยหมอเชื่อว่าชาวธาตุไฟนะคะเร็วๆนี้น่าจะมี energy ที่ดีนะข่าวดีนะอย่างน้อยๆนะอาจจะมีคนส่งข้อความมาหรือคนเข้ามาจีบคุณทีนี้เราจะมาใช้ไพ่ ที่มันกำหนดระยะเวลา นะกำหนดระยะเวลาเลยนะเราจะใช้ทั้งหมด4ใบนะหมอแจนได้เปิดไว้แล้วเหมือนกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะ เขาบอกว่าไพ่ใบแรกนะคะเขาบอกว่าเนี่ย <coughs> 1 day 1 week นะและทีนี้ไพ่เขาตอบว่า going too fast มันเร็วเกินไปไหมนะคะให้คุณคิดพิจารณาว่าคำว่ามันเร็วเกินไปไหมนะ1วัน1สัปดาห์เช่นเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะสมหวังสำเร็จ success ภายใน1วันไหมโอ no ไม่นะความรักความสัมพันธ์ที่เรากำลังคบกันเราเพิ่งแชทกันแชทบ้างไม่แชทบ้างหรือนะความสัมพันธ์มันจะ commitment ได้เลยไหมมันจะได้แหวนหรือไหมมันก็ยังเร็วเกินไปมันยังไม่ใช่ get ไหมคะมันก็ต้องช้าๆถูกไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง everything is in progress นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะจัดการได้มันก็จะเชื่อมโยงไปที่ไพ่ Magician เห็นไหมคะการติดต่อสื่อสารความสามารถในการสื่อสารผู้คนงานความสัมพันธ์หรือความรักคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้เช่นก็คือควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเรารู้เราเข้าใจเรามองมุมบวกและมันจะสำเร็จสมหวังโอเคไหมคะ นะคะเขาบอกว่า listen to friend ก็คือฟังเสียง นะฟังเสียงเพื่อนหรือฟังเสียงจากผู้อื่นหรือเราได้มาฟังเนี่ยนะหมอแจนก็คืออาจจะเป็นหมอดูที่ปรึกษาหรือใครก็ได้นะที่คุณเพราะ achievement มันหมายถึงว่า partner หุ้นส่วนหรือ คนที่เข้ามาสนับสนุนหรือเราฟัง นะผู้อื่นอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะฟังเสียงจากเพื่อนนะหรือมีที่ปรึกษาที่ดีที่จะไม่เอาเราไปนินทาถูกไหมคะ เราก็ต้อง มีความไว้วางใจว่าโอเคนะเราคุยกับใครคนหนึ่งไปไม่เอาเรื่องของเราไปพูดไปนินทาหรือฟังเสียงจากผู้อื่นเช่น โอเคหมอแจนกำลังรู้สึกว่ามันมีสายสัญญาณคำนี้ขึ้นมานะคะอย่างเช่นสมมุติว่าคุณกำลังอยากได้คำตอบอะไรบางอย่างแล้วคุณเดินไปหรือมีใครบางคนเดินผ่านคุณมาแล้วมันเป็นคำพูดประโยคหนึ่งซึ่งเข้ามาใน ในหูของคุณแล้วคุณได้ยินเนี่ยข้อความตรงนี้นะคะจุดนี้มันจะเป็นคำตอบนะคะนึกออกไหม คุณเคยไหมแบบนี้รู้สึกว่าเอ๊ะฉันกำลังลังเลใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังคิดตัดสินใจอยู่ดีๆ angel หรือจักรวาลเนี่ยก็ส่งคำพูดนี้มาผ่านผู้คนใครก็ได้ที่จะเป็นคำพูดนี้ส่งมาให้เราได้ยินคุณ get ไหมคะคุณเคยสิ่งนี้ไหม บอกเอ้ยทำไมอยู่ดีๆเราก็ได้ยินเสียงข้อความนี้หรือบางข้อความก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปนะช้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาหรือวิดีโอใน YouTube ขึ้นมาแล้วข้อความนี้มันก็เข้ามาในหูเราแล้วเราก็รู้สึกว่าปิ๊งแวบกับข้อความนี้นะเรารู้สึกเอะใจเนี่ยนะคะเราก็รู้ขึ้นมาเลยก็คือการตรัสรู้การได้คำตอบ นะคะเพื่อนๆนะโอเคนะคะไพ่ใบที่4นะคะเขาบอกว่าคุณเขาบอกว่าจะ create อะบางสิ่งบางอย่างมันก็จะไปที่ Magician เห็นไหมคะ create บางสิ่งบางอย่างนะความรักความสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารหรือเคลียร์อะไรก็ได้นะคือจัดการนะ management ได้หมดคุณควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะนึกออกไหมความรักความสัมพันธ์ก็ได้เพื่อนมิตรภาพจริงๆหมออยากจะให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับตัวตนของคุณเองมากกว่า นะว่าโอเคนะทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถ create และออกแบบมันได้ออกแบบการดำเนินชีวิตงานที่เรารักความสัมพันธ์มิตรภาพนะเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าโอเคสิ่งไหนดีกับเราสิ่งไหนที่เรารักสิ่งไหนเหมาะกับเราแล้วเราคิดบวกมุมมองบวกนะคะทำมันแล้วเราจะสำเร็จสมหวังนะอันนี้รวมทุก energy เลยนะคะเพื่อนๆโอเค นะหมอขอเก็บอันนี้ก่อนโอ้ นะ เอาล่ะนะชาวธาตุไฟนะทีนี้เดี๋ยวเรามาถึงไพ่ <coughs> ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ของที่นะคะเขาเรียกว่า manifest นะ manifestation นะ oracle card ก็คือ สิ่งที่ชาวธาตุไฟอ่ะคุณกำลัง manifest อ่ะคุณกำลังนึกหรือคุณกำลังอยากได้หรือคุณกำลังส่ง energy ของคุณอ่ะไปต่อจักรวาลและจักรวาลส่งลงมานะคะแล้วคุณก็ได้ฟังเขาบอกว่า open up to change เห็นไหมคะเปิดใจนะคะหรือเปิดรับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะบางสิ่งบางอย่างหมอไม่รู้ว่าคุณก็จะต้องเปิดใจหรือรับความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเข้ามาให้เรายอมรับเถอะว่าสถานการณ์ใดเมื่อกี้มันมีไพ่ของการจบใช่ไหมคะการจบสถานการณ์เก่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า เราอาจจะออกจากงานที่เก่าเราได้งานที่ใหม่หรือเรายังสับสนว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมคุณจะได้เห็นไหมคะคุณจะได้ความเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่ดีไพ่ทุกใบมันเป็นสิ่ง energy ที่ดีหมดเช่นจบกับ ความโสดจบกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและเราเปิดใจเรียนรู้กันใหม่ ให้ถามตัวเองลึกๆว่าโอเคสิ่งนี้ที่เราทำเนี่ยเรารักไหมคิดบวกถึงแม้มันจะช้าแต่มันจะสำเร็จหรือสมหวังให้คุณ คิดเทียบกับสถานการณ์จริงนะคะ หมอจะไม่ลง detail รายละเอียดว่า โอเค สิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Open up to change ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปิดนะคะเปิดใจหรือเปิดกว้างนะเนี่ยสิ่งนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้หวังว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ความสมหวังความสำเร็จความ success วันเวลาอะไรเนี้ยหมอบอกหมดแล้วนะคะ เนี่ยนะเวลาก็คือนะเขาบอกว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ1วัน1สัปดาห์นะคะนะแล้วเขาบอกว่าคุณจะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย8วัน8สัปดาห์นะจ๊ะแล้วก็ฟังนะฟังเสียงของผู้อื่นหรือฟังหาคำตอบ11วัน11สัปดาห์นะคะแล้วก็เขาบอกว่าคุณสามารถนะออกแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเดี๋ยวนะเคลียร์เดี๋ยวนะคุณเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกก็คือการเคลียร์พลังงานเก่านะ ending นะคะเมื่อกี้คือการจบถูกไหมคะ you can create something out ก็คือการเอาบางสิ่งบางอย่างออกคุณสามารถdelete release เนี่ยนะคะ delete อ่ะrelease คือล้างพลังงานเก่านะคะสร้างพลังงานใหม่นะ4วัน4 week นะอาจจะไปอยู่กับธรรมชาติ หรือคุณอาจจะเปิดเพลงที่มัน healing อ่ะนะเพลงใน YouTube ก็ได้ถ้าเราไม่สามารถออกไปนะคะมันจะมีคลื่นสัญญาณเอาที่คุณชอบที่ตรงโฉลกที่ถูกโฉลกนะอาจจะเป็นเสียงน้ำตกเสียงฝนเสียงคลื่นเสียงคลื่นที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะคลื่นที่แบบว่าเราจูนจิตกับจักรวาลหรือรักษา healing body จิตวิญญาณเราอะที่มันเป็นคลื่นที่ฝรั่งเขาทำอะนะคะถ้าคุณถูกโฉลกหรือถูกจริตเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น energy ที่เข้าไปเขาเรียกว่าในระบบสมองในระบบประสาทกระแสไฟฟ้าในสมองของเรานะมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะรักษาตรงนี้เพราะว่าหมอแจนเคยฟังและเคยทำเอาที่ถูกโฉลกของเรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้ดีสุดนะเราต้องใส่หูฟังนะหรือบลูทูธของเราเปิดเพื่อให้มันเข้าไปในนะระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นการรักษามันจะเป็นการเปิดพลังงานเพื่อเคลียร์ energy ของเราอะไรบางสิ่งบางอย่างล้างพลังงานลบจบพลังงานเก่าและเราก็จะได้ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะได้ความคิดมุมมองใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเนี่ยอันนี้เป็น guideline สิ่งที่หมออยากจะบอกพวกคุณนะคะความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเริ่มขึ้นคนโสดที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้หรือทุกเรื่องทุกสถานการณ์นะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะกตัญญูออกไปขอบคุณ นะสิ่งที่คุณส่งออกไปคุณนึกคุณคิดหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้เป็นข้อความข่าวสาร ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ ถ้าใครอยากสนับสนุนหมอแจน กดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปได้นะคะ หรือคุณจะ Super Thanks ก็ได้กราบขอบพระคุณมากๆ หรือใครจะไม่กดข้ามโฆษณาของวิดีโอก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะได้ คำตอบนะคะในการดำเนินชีวิตจริงๆของคุณเฉพาะบุคคลนะคะอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ description ก็มีรายละเอียดนะคะ ก่อนแอดไลน์ ID มาอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะแอดไลน์ ID มาพอหมอส่งเซลล์ ส่งบัญชีให้คุณโอนยอดเข้ามานะคะและเราก็จะให้คิว ช่วงนี้หมอแจนยังว่างอยู่ คุณอยากได้คิวเร็วคุณก็โอนยอดมาเร็วก็ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ